มาพี่น้อง โอ้ยากสุดนี่พี่น้อง ขั้นตอนเนี่ย ตั้งแต่เช้าๆเนี่ยลอตโต้ทำ ป้าตั้งแต่หกโมงเช้ายันจะเที่ยง นี่แหละขั้นตอนที่ยากที่สุดปวดหัวปวดหัว ในน้ำหนัก ให้มันหนักเท่ากันทั้งสามใบมาถ่วงนะ ให้ปลายใบเดินตรงกัน ไม่ให้มันเป๋ไปข้างหลังข้างหน้าโอ้ นี่ยากสุดในลอตโต้ทำขั้นตอนนี้แหละ นี่คือเสร็จถ้าทำอันนี้ เสร็จก็คือเสร็จเสร็จนี่แหละอันนี้แหละ ยากอยู่ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีเด้ <laughs> เก้าสิบเก้า <laughs> ก็มี <laughs> เอออันนี้งานลพบุรีระบบยี่สิบสี่เนี่ยมันจะอยู่ ลอตโต้ เรื่องชาร์จนะ ปล่อยให้มันหมุนอยู่บนฟ้านี่ เอากระแสสดๆเข้าแบตเตอรี่เนาะ ตั้งแบตเตอรี่ไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ กระแสจริงได้ ห้าพี่น้องผ่าสี่ระบบยี่สิบสี่เด้ ไอ้สามร้อยห้าร้อยวัตต์เนี่ยมันคือ เขาคำนวณจากขดลวดนะ ขดลวดแม่เหล็ก คือมอเตอร์เนี่ยมันรับ กำลังงานได้ที่สามร้อยถึงห้าร้อยวัตต์เขาก็เลยเอามาคำนวณตรงนี้แต่ถ้าเราใช้จริงนี่ระบบสิบสองจะได้เจ็ดแอมป์ครึ่งผ่าหกระบบยี่สิบสี่ผ่าสี่ จะได้ห้าแอมป์ขึ้น คือไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านเครื่องชาร์จนะเราโต้ทดสอบด้วยตัวเองนะ ทดทดตัวผ่าสี่ระบบยี่สิบสี่ทดสอบด้วยลมลมจริงลมธรรมดาลมแรงแรงแรงธรรมดา อ่าได้ห้าได้ห้าแอมป์ขึ้น ได้ห้าแอมป์สี่ห้าแอมป์สี่ห้าแอมป์เพอวันนั้นลม ลมลมแรงธรรมดานะลอตโต้ ได้ได้ ได้แคมมาวัดไม่รู้มันตรงหรือเปล่าแต่ว่าก็ ถ้าเราไปใส่เครื่องชาร์จหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ที่มันมี เอ็ม พี พี ที มันก็จะ boost นั่นแหละหกเจ็ดแปด อยู่ประมาณนี้นะ ระบบยี่สิบสี่ได้ ห้าแอมป์ขึ้นระบบ สิบสองได้เจ็ดแอมป์ครึ่งแอมป์ขึ้น บอกตรงนี้ไว้ก่อนเขาจะได้เข้าใจเรื่องสามร้อยห้าร้อยวัตต์คือจริงๆมันคือตัวมอเตอร์มัน มอเตอร์มันสามารถรับมันกินกระแสไฟนะแต่ถ้าเราเอามาใช้งานจริงนี่มันจะอยู่ที่แอมป์ประมาณเท่านั้นแหละถ้าคำนวณมาเป็นวัตต์ก็จะอยู่ที่ สองร้อย สามร้อยเหมือนแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันถ้าเราเอามาชาร์จสิบสองมันก็จะได้น้อยลงมาชาร์จยี่สิบสี่ก็ จะเพิ่มขึ้นแต่ให้มัน เท่าไอ้ที่มันเขียนไว้ไม่ใช่เด้ มันอยู่ที่ระบบการใช้งานของเราถ้าใครพอใจเอาห้าแอมป์ขึ้นถ้า ใช้เครื่องชาร์จ เอ็ม พี พี ที ก็มีสิบแอมป์เก้าแอมป์สิบแอมป์ไม่เห็นนะ สำหรับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะ ระบบสิบสองโวลต์ผ่าหกก็มีสิบแอมป์ไม่เห็น ใบพัดตัวนี้ รัศมีก็คือหนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตร มันใหญ่อยู่พี่น้องลอตโต้ยืดมันออกมาอีก นี่ยืดตัวนี้ ถึงใบใบมันเป็นใบร้อยเจ็ดร้อยแปดก็ ยืดตัวข้างในมันออกมาอีก ไม่ปาดนะทุกวันนี้ไม่ปาดเอาให้มันเป็นเหลี่ยมๆเลย ก็เลยยืดเอายืดมันก็เลยเยอะหน่อยนู่นเกือบจะเป็นร้อยยี่สิบไปแล้วเนี่ย ลูกค้าที่อยู่ลพบุรีนี่เขาใช้งานจริงเขาอยู่กลางทุ่งนาแบบลอตโต้นี่แหละ เขามีโซลาร์เซลล์ระบบ ยี่สิบสี่ พวกอินเวอร์เตอร์ไฮบริดก็เลยเอาตัวนี้ไปช่วยหมุนดีอยู่ณปัจจุบันก็คือเป็นตัวที่ลอตโต้พัฒนาล่าสุดนะมันจะหมุนดีกว่าชุดแรกๆเด้ ปรับปรุงหลายอย่าง เรื่องไปกลึงแม่เหล็ก เรื่องทำให้มันฟรีขึ้น เดี๋ยวถ้าลูกค้าเก่าท่านใด อยากเอามาเคลมมาซ่อมหรืออยากมาเปลี่ยนก็ คุยกับลอตโต้ได้ เอาแต่ค่าส่งก็ได้ คือตัวที่พัฒนาล่าสุดนี้มัน มันจะเยี่ยมนะเยี่ยมกว่าตัวที่ไป ก่อนๆแต่ลอตโต้จะตามเชียร์งานของลอตโต้อีกทีหลัง ก็ เล็งไว้แล้วว่า มีใครบ้างไงเดี๋ยวลอตโต้ตามให้ เดี๋ยวรอหน่อยลูกค้าเก่า ตัวหลังๆนี่มันเป๊ะเลย หมุนดี ลมเบาๆสกิดนี่หมุนเลยไม่เหมือนแต่ก่อนเลย มาโชว์มาโชว์ มาสาธยาย <laughs> ไม่มีเวียก อ่าใบ แปดพันเก้า ไอ้บอกว่าใบร้อยสิบจริงๆนะมันเยอะอยู่แล้วแหละ เรายืดมันออกมา ทุกวันนี้จะจะทำให้มันใหญ่ขึ้น ใบร้อยสิบนี่ก็รัศมีก็จะเอาไม่เกินร้อยสิบห้า ใหญ่ได้จริงๆ ไม่ใช่เล็กๆดิ น่าเผื่อใครชอบกังหันลมผลิตไฟของลอตโต้โซลาร์เซลล์ ระบบ สิบสอง โวลต์มี เจ็ด แอมป์ขึ้นให้เห็นถ้าใช้ charger ก็แปลว่าว่ากันไปเป็น สิบ แอมป์นี่แหละ ระบบ ยี่สิบสี่ มี ห้า แอมป์ให้เห็นถ้าใช้ charger เอ พี พี ที มี แปด แอมป์ เก้า แอมป์ให้เห็นนะ มันหลายตัวลอตโต้ก็เลย จับทางถูกณปัจจุบันนี้ก็คือตัวพัฒนาล่าสุดนี้มันเป๊ะเลย ถ้าใครใครที่เอาไปก่อนหน้าใช้ไม่ดีก็เอามาเคลมได้ลอตโต้เลยจัดให้ใหม่หมด แต่ว่าที่ทำไปมันก็ดีอยู่แล้วแหละ เนาะ ติดต่อลอตโต้กลับมาได้เด้อลูกค้าเก่าซื้อในราคาถูกก็ได้ซื้อ ซื้อตัวใหม่ก็ถูกกว่าเดิม เป็นพันสองพันอยู่แล้วลดให้ อย่าได้เอาตัวที่สองไปใช้ <laughs> ได้ เพื่อนเพื่อนไปไลน์นะพี่น้องเด้อ เฟซบุ๊กมันเต็ม เพื่อลูกค้าท่านใดเข้ามา เบอร์โทรนั่นเลย นะครับเผื่อใครสนใจนะกังหันลมผลิตไฟมอเตอร์เครื่องซักผ้าโตชิบ้า ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ